สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เอาสังกะสีแผ่นเรียบนะคะ ขึ้นไป เรียกว่าหลบเนาะ สังกะสีแผ่นเรียบนี่คือหลบตามรอยต่อ กันรั่ว ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะ ว่าจะไปถอนหญ้าดึงหญ้าก็ไม่ได้ทันเลย ฝนมาซะแล้วนะคะ เพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จฝนก็มาเนาะ ว่าจะพากันไปเก็บหญ้าลานองค์ปู่ แต่มันไม่ทันค่ะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ หยุดเป็นช่วงๆ ปิดอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ
มีคนแอบถ่าย มีคนแอบถ่าย
ขออนุญาตถ่ายค่ะ คือปิดตรงนี้แล้วก็ไม่รั่วนะคะ ถ้าฝน คือกันตอนฝนสาดเนาะ ลุงช่างก็ไม่ใส่หมวกเลย ฝนก็ตก ทั้งตากแดดตากฝนร่างกายก็ยังทนได้เนาะ หมวกก็ไม่ใส่ เดี๋ยวก็โดนฝน เดี๋ยวก็โดนแดด ถ้าไม่แข็งแรงจริงๆ
บทสุดท้ายก็ถิ่มเฮาไว้ซ้ำมาเศร้าได้สาก่อน
ถุงมือก็ไม่ใส่จับสังกะสีมือเปล่า ฝนก็ยิ่งตกอีกแล้ว พอตกค่ำก็ตกหนักอีกแล้ว ลุงก็จะวัดวัดแล้วก็ตัดนะคะ มันมีกรรไกรตัดสังกะสี อ๋อ เอามาแปะตรงที่มันยังไม่จอดกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะไปปิดประตูค่ะ ปิดประตูให้เรียบร้อยนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาเพื่อเป็นกำลังใจสัก 5 นาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปิดประตูก่อนนะคะ